เรื่องของน้ำบาดาลนะครับบ่อพักน้ำน้ำกระจายสู่รอบแปลงหรือว่าเรื่องของน้ำประปานะครับมีผ่านหน้าแปลงไฟฟ้าก็มีเสร็จสรรพอันนี้จะเป็นส้มพันธุ์เขียวหวานนะครับซึ่งในแปลงเนี่ยจะมีอยู่ประมาณราวๆกว่า500ต้นนะครับอยากให้ได้ลองเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆนะครับเพราะว่ากลิ่นหอมยั่วยวนมากนะครับเขากำลัง ย่างไส้กรอกกันอยู่เลยระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับทั่วตลอดทั้งแปลงเลยมะเขือม่วงปลูกแซมนะครับพืชผักสวนครัวแล้วก็มีพริกนะครับต้องบอกว่าความหลากหลายนะครับในแปลงเนี่ยเยอะมากๆเลยนะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโรงเรือนสำหรับการเก็บอุปกรณ์ในการทำการเกษตรนะครับอย่างเช่นพวกท่อ ตรงจุดบริเวณของตรงนี้นะครับจะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ สวัสดีครับผมณัชนนท์นะครับสำหรับวันนี้ครับพามาชมแปลงที่ดินสำหรับพื้นที่การเกษตรนะครับและแปลงนี้นะครับก็มีน้ำนะครับไว้ให้สำหรับใช้เพื่อการเกษตรนะครับโดยที่แหล่งน้ำนะครับได้จากธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนนะครับหรือว่าน้ำที่เจาะบาดาลเอาไว้แล้วนะครับอันนี้ก็มีให้ลูกค้าพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เดินระบบไว้นะครับผมแล้วตรงช่วงบริเวณกลางๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นแหล่งจุดพักน้ำนะครับซึ่งมีขนาดกว้างนะครับประมาณราวๆพื้นที่2ไร่แล้วก็จะมีต้นไม้นะครับที่อยู่ล้อมรอบแปลงนะครับที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เนี่ยจะเป็นโฉนดนะครับหรือว่าครุฑแดงนส4จ โดยที่แปลงนี้นะครับจะมีเนื้อที่ขนาดทั้งหมดเนี่ย28 ไร่กับอีก78 ตารางวานะครับซึ่งตั้งอยู่ในเขตของตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับราคานะครับเพียงแค่ไร่ละ 250,000 เท่านั้นนะครับถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงเลยนะครับสำหรับพื้นที่ที่มีเรื่องของการระบบการจัดการน้ำแล้วก็สำหรับเพื่อการเกษตรไว้แล้วนะครับเรื่องของรูปแปลงนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับด้านหน้านะครับจะมีความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ47 เมตรนะครับโดยที่แปลงนี้นะครับจะหันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะครับและความยาวตลอดทั้งแปลงนะครับจะอยู่ที่ 750 เมตรนะครับแต่เราจะแบ่งออกมาเป็น 3 ส่วนนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับที่เป็นส่วนที่พร้อมที่จะปลูกสร้างบ้านนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ด้านข้างแล้วก็ส่วนของตรงกลางนะครับที่มีโรงเรือนเพื่อการเกษตรไว้สำหรับการเก็บอุปกรณ์เก็บผลผลิตนะครับแล้วก็จะมีสระน้ำลูกใหญ่และรวมไปถึงนะครับจุดเจาะบาดาลด้วยแล้วก็ด้านท้ายครับที่จะเป็นร่องสวนนะครับขุดยกร่องไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีต้นมะม่วงนะครับล้อมรอบตลอดแนวนะครับและสำหรับแนวเสาที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือแนวเขตด้านหน้าของแปลงที่ดินของเรานะครับซึ่งแปลงที่ดินของเรานะครับจะอยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับถนนลาดยางเส้นนี้นะครับเป็นถนนลาดยางมาตรฐาน2เลนเลยนะครับวิ่งเข้าไปเนี่ยยังคงมีเพื่อนบ้านอยู่เยอะแยะมากมายตรงนี้จะมีรถวิ่งตลอดทั้งวันนะครับ แล้วก็ที่เห็นควันขโมงอยู่แบบนี้นะครับอยากให้ได้ลองเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆนะครับเพราะว่ากลิ่นหอมยั่วยวนมากนะครับเขากำลัง ย่างไส้กรอกกันอยู่เลยนะครับด้านข้างแปลงของเราเนี่ยเขาจะเป็นร้านค้านะครับผมซึ่งหมายความว่าที่ตรงนี้นะครับไม่ได้เปี่ยวเลยแล้วก็มีร้านค้าอยู่ข้างแปลงของเรานะครับเราสามารถที่จะเดินมานะครับซื้อของกินของใช้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้าของเราเนี่ยที่เห็นนะครับจริงๆแล้วถนนเนี่ยไม่ได้กว้างเพียงแค่6เมตรนะครับแต่ว่ารัศมีของถนนเนี่ยกว้างถึง10เมตรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวไฟทางนะครับด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าจะมีไฟ3เฟสเดินอยู่นะครับแล้วก็จะมีตัว ไฟทางนะครับยื่นออกมาด้วยตรงบริเวณช่วงนี้ด้านหน้าของช่วงนี้ครับเขาจะล้อมตัวรั้วลวดหนามเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็จะเปิดทางเข้านะครับที่อยู่ทางด้านหน้าอยู่ข้างนี้นะครับบริเวณแนวด้านหน้าทั้งหมดตรงนี้ครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมีต้นไม้ขึ้นแซมอยู่นะครับผมแล้วเลยไปอีกนิดนึงเนี่ยจะมีเพื่อนบ้านที่อยู่อีกหลายหลังคาเรือนนะครับและช่วงบริเวณตรงนี้นะครับเขาจะเปิดทางเข้าเอาไว้นะครับต้องดูดีๆนะครับว่าตรงนี้ครับเราจะสามารถเห็นได้เลยนะครับว่าที่ของเราเนี่ยอยู่สูงกว่าถนนนะครับตรงส่วนเนี้ยเขาได้ถมเอาไว้แล้วนะครับสูงกว่าถนนประมาณราวๆ 30-40 เซนนะครับซึ่งส่วนเนี่ยสามารถที่จะใช้ปลูกสร้างบ้านได้เลยนะครับเดิมทีเนี่ยบริเวณตรงช่วงเนี่ยเขาจะมีบ้านพักคนงานนะครับที่เราเห็นเป็นโครงหลังคาเรือนอยู่ตรงนี้ครับเอาไว้นะครับแต่ด้วยความที่ว่าเจ้าของครับเขาไม่ได้มาดูแลพื้นที่นานมากแล้วแล้วก็ไม่ได้มีใครมาทำสารต่อนะครับก็มีเพียงแค่ผู้ที่ช่วยดูแลไร่สวนไม่ให้รกนะครับที่มาคอยช่วยดูแลสวนนี้อยู่นะครับในพื้นที่ตรงเนี้ยเราจะเห็นนะครับมีความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นมะพร้าวนะครับที่อยู่บริเวณเชิงแนวด้านหลังของเรานะครับที่จะเป็นจุดตัดนะครับถัดไปด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสวนส้มนะครับซึ่งที่เห็นตรงนี้นะครับที่ปลูกอยู่เรียงรายเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมะพร้าวพันธุ์น้ำหอมนะครับซึ่งกลิ่นนะครับหอมหวานนะครับชวนให้ดื่มแก้ดับกระหายมากๆเลยครับ และสำหรับส้มที่เห็นอยู่นี้นะครับ อันนี้จะเป็นส้มพันธุ์เขียวหวานนะครับ ซึ่งในแปลงเนี่ยจะมีอยู่ประมาณราวๆกว่า 500 ต้นนะครับ พื้นที่ที่ใช้เพาะปลูกเฉพาะส้มเขียวหวานเนี่ยครับอยู่ราวๆประมาณ 3 ไร่ แล้วก็เขาได้ทำการยกร่องเอาไว้แล้ว แล้วก็มีเดินระบบเรื่องของน้ำสปริงเกอร์เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับ เราสามารถที่จะมาใช้งานต่อได้เลย อายุของส้มนะครับจะอยู่ราวๆประมาณ 4-5 ปี ซึ่งพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคนที่จะเริ่มต้นทำการเกษตรนะครับ มีเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตรงนี้ และนอกจากนะครับจะเป็นพื้นที่ที่ใช้ปลูกส้มแล้วนะครับ ภายในแปลงเนี่ยเขายังคงปลูกเสริมไปจะเป็นถั่วฝักยาวนะครับ เป็นพืชหมุนเวียน แล้วก็ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าส้มเขียวหวานครับดกมากๆเลยนะครับ ซึ่งโอ้โหต้องบอกว่าผลผลิตเนี่ยงามดีมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวมะนาวที่ปลูกแซมขึ้นมานะครับ ในแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับเขาจะมีสปริงเกอร์ที่เดินน้ำเอาไว้นะครับทำให้น้ำเนี่ยทั่วถึงแล้วก็กระจายได้ทั้งแปลงนะครับ ในส่วนของตรงนี้จะมีมะเขือม่วงปลูกแซมนะครับ พืชผักสวนครัว แล้วก็มีพริกนะครับ ต้องบอกว่าความหลากหลายนะครับ ในแปลงเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ อย่างตรงนี้บริเวณนี้เขาจะมีเสริมขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นตะไคร้เขาจะเดินตัวแนวสปริงเกอร์นะครับ ยาวเข้ามาตลอดทั้งแนวแล้วนะครับผม แล้วตรงบริเวณของตรงเนี้ยเราจะเห็นนะครับว่าจะมีมะเขือม่วงเนี่ยตลอด2ฝั่งข้างทางเลย แล้วก็จะมีมะละกอนะครับ ซึ่งมะละกอตรงนี้ครับเขาจะมีพันธุ์พวกแขกดำที่อยู่ในแปลงนะครับ แล้วก็จะมีเป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับ ที่ปลูกเสริมเข้ามาด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีกล้วย ถ้าเกิดว่าแปลงเนี่ยครับต้องบอกว่าเป็นแปลงแบบผสมผสานพืชผักสวนครัว แล้วก็มีผลไม้นะครับ ไว้สำหรับใครที่อยากจะมาปลูกอะไรเสริมเพิ่มเนี่ยสามารถที่จะทำได้เลยนะครับ และทางด้านนู้นนะครับจะมีห้องเก็บของและมีโซนของบ่อน้ำอยู่ภายในพื้นที่ด้วย สำหรับการทำการเกษตรนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโรงเรือนสำหรับการเก็บอุปกรณ์ อย่างเช่นพวกท่อน้ำแป๊บน้ำ PVC หรือว่าเครื่องตัดหญ้านะครับ จะต้องมีที่พักให้นะครับสำหรับอุปกรณ์ เราก็ยังสามารถที่จะมาเอาไว้ที่นี่ได้ เพราะว่าเขามีความพร้อมไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับโรงเรือนนี้นะครับขนาดเนี่ยอยู่ประมาณ 8 เมตรคูณ 12 เมตร เราก็จะมีห้องน้ำอยู่ทางด้านหลังทางด้านนู้นด้วยนะครับผมในส่วนของโรงเรือนตรงนี้นะครับจะเป็นจุดพักของเรานะครับ ด้านข้างตรงนี้ครับก็จะมีเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาถึงแปลงที่ดินของเราแล้ว แล้วก็เครื่องสูบน้ำตรงนี้ครับมอบให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ถือว่าเป็น ตัวแถมฟรีให้กับลูกค้าไปเลยนะครับผมเราเดินออกมาจากส่วนของตัวโรงเรือนเก็บผลผลิตนะครับเราจะสามารถนะครับมองเห็นได้ว่ามีต้นไม้นะครับอยู่สองข้างทางนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็จะมีทั้งไม้ประดับผสมผสานกับไม้ผลด้วยไม่ว่าจะเป็นลีลาวดีทองอุไรแล้วก็มีมะม่วงนะครับตรงนี้เราก็ยังคงมีพวกต้นมูกพวกต้นน้อยโหน่งนะครับอยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับในส่วนของทางด้านซ้ายมือของผมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไผ่ที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งลำแล้วก็ทั้งหน่อนะครับแล้วเขาก็จะปลูกเป็นต้นนกยูงฝรั่งนะครับที่อยู่ตามแนวริมของขอบรั้วนะครับตรงจุดบริเวณของตรงนี้นะครับจะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะครับที่กินเนื้อที่นะครับรวมถึงตลิ่งตรงเกาะกลางตรงเนี้ยที่ผมเดินเข้ามาด้วยนะครับอยู่ราวๆประมาณสัก2ไร่นะครับซึ่งตรงเนี้ยต้องบอกได้เลยว่าเป็นจุดทำเลที่ดีมากนะครับเหมือนกับว่าเรามีเทอเรสนะครับออกมามีระเบียงนะครับสำหรับการที่มานั่งพักของกลางสระน้ำนะครับสระน้ำลูกเนี่ยไม่เคยแห้งนะครับเพราะว่าได้แหล่งน้ำเนี่ยมาจาก2แหล่งนะครับแหล่งหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นตัวน้ำฝนน้ำธรรมชาติก็อีกแหล่งหนึ่งเนี่ยก็คือเจาะบาดาลนะครับซึ่งในแปลงเนี่ยเขาเจาะบาดาลเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ย ช่วงจังหวะหน้าแล้งไม่มีฝนใช่ไหมครับเขาก็จะสูบน้ำเข้ามาในบ่อนี้แล้วก็พักน้ำเอาไว้ก่อนที่จะกระจายออกไปนะครับเรื่องของระบบน้ำเนี่ยเขาเดินระบบน้ำเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านสวนส้มที่อยู่ทางด้านหน้าหรือว่าทางด้านหลังนะครับที่จะเป็นสวนมะม่วงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับเดี๋ยวเขาจะมีร่องน้ำนะครับไว้สำหรับการที่ ปลูกพืชสลับหมุนเวียนกันไปด้วยนะครับตรงนี้เลย และสำหรับส่วนพื้นที่ด้านหลังนะครับเนื้อที่โดยประมาณนะครับราว 20 ไร่ ซึ่งตรงนี้นะครับตลอดทั่วทั้งแปลงด้านหลังเนี่ยเขาได้ขุดร่องน้ำยกร่องสวนเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับเดิมทีเขาก็จะปลูกพืชหมุนเวียนนะครับเป็นพวกผักนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากจะมาปรับนะครับปลูกเป็นพืชเกษตร อย่างอื่นก็สามารถทำได้หรือว่าจะทำเป็นสวนมะพร้าวนะครับก็สามารถทำต่อได้เลยนะครับแล้วก็แปลงด้านหลังของเราเนี่ยจะต้องบอกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยที่มีแนวขอบเขตนะครับเป็นรั้วลวดหนามกั้นยาวตลอดทั้งแนวนะครับและรอบๆแปลงนี้นะครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าตามแนวริมรั้วนะครับเขาจะปลูกมะม่วงเอาไว้เป็นมะม่วงพันแก้วลืมรังนะครับซึ่งตลอดแนวริมรั้วเนี่ยครับมะม่วงเนี่ยจะประมาณราวๆเกือบๆ100ต้นเลยทีเดียวนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับเราจะยังสามารถเห็นได้ว่าตรงช่วงบริเวณแถวนี้นะครับจะมีตัวระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับทั่วตลอดทั้งแปลงเลยซึ่งเขาเดินเอาไว้ให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาปรับใช้กับตัวพืชของเราได้เลยนะครับเรื่องของการเดินทางนะครับก็บอกว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยจะเป็นแปลงที่ดินที่ติดกับถนนลาดยางนะครับการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายไปมานะครับแล้วก็บริเวณแถวนี้นะครับเพื่อนบ้านเนี่ยจะอยู่กันเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งของเราเนี่ยเข้ามาจากเส้นถนนทางหลวงชนบทนะครับเพียงแค่2 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็เรื่องของความสะดวกสบายอย่างเช่น สถานีอนามัยนะครับจะอยู่ใกล้เราเนี่ยประมาณราวๆ4กิโลนะครับแล้วก็อบต.แค่4กิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็สำหรับการมาจากถนนเพชรเกษมนะครับเราเดินทางเข้ามาเนี่ยเพียงแค่16กิโลเมตรก็มาถึงกับแปลงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับแล้วจากกรุงเทพนะครับรอบเนี่ยผมวัดจากที่โรงพยาบาลธนบุรี1นะครับซึ่งจากโรงพยาบาลธนบุรี1นะครับมาจนถึงแปลงที่ดินของเรานะครับระยะทางทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่116กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าที่ดินแปลงนี้นะครับสำหรับพื้นที่การเกษตรเนี่ยมีความพร้อมไว้แล้วนะครับในเรื่องของระบบการจัดการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำบาดาลนะครับบ่อพักน้ำน้ำกระจายสู่รอบแปลงหรือว่าเรื่องของน้ำประปานะครับมีผ่านหน้าแปลงไฟฟ้าก็มีเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แถมนะครับในเรื่องของ จุดจัดเก็บนะครับอุปกรณ์ทางด้านการเกษตรเป็นโรงเรือนนะครับในแปลงนี้ก็มีให้แล้วเช่นกันนะครับหรือแม้กระทั่งในส่วนที่เป็นพื้นที่ที่กำลังจะปลูกสร้างบ้านนะครับเขาก็ถมสูงกว่าถนนนะครับที่อยู่ติดกับช่วงของถนนลาดยางนะครับแล้วก็ยังมีนะครับเพื่อนบ้านอยู่บริเวณรายล้อมรอบแปลงด้วยนะครับแล้วก็บริเวณล้อมรอบแถวนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการเกษตรนะครับผมสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาพื้นที่การเกษตรนะครับ แค่นะครับ เข้ามาปรับแต่งนิดหน่อยเท่านั้นนะครับแปลงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่น่าจะต้องลองเข้ามาดูกันด้วยความร่มรื่นแบบนี้นะครับแล้วก็มีน้ำให้เราได้อุ่นใจเย็นกายสบายใจนะครับผมอยากให้แจ้งนัดล่วงหน้าสักหนึ่งวันเพื่อที่จะเข้ามาชมกันนะครับและในที่ดินผืนนี้นะครับเดิมทีเขาก็มีผู้ดูแลให้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทันได้มาอยู่ในทันทีนะครับสามารถที่จะจ้างผู้ดูแลนะครับให้เขาช่วยดูแลต่อก็ได้นะครับโทรนัดผมนะครับ 0922635563 ครับจะโทรติดต่อไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือคุณเจนะครับตามเบอร์ที่โชว์อยู่ใต้ล่างนี้นะครับหรือจะทักไลน์เข้ามาคุยกันก็ได้นะครับใน LINE Official Account นะครับ @ ตามด้วย FC นะครับที่ย่อมาจากแฟนคลับแล้วก็ 0922635563 นะครับผมนอกจากนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับแปลงนี้ไปให้กับคนที่เขากำลังมองหาคนที่เขาสนใจและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผมท้ายที่สุดนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับช่อง YouTube Channel บ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดข่าวสารนะครับนอกจากการกดติดตามแล้วเนี่ยท่านสามารถกดกระดิ่งนะครับไว้สำหรับการแจ้งเตือนนะครับเวลาที่มีข้อมูลข่าวสารในครั้งถัดไปนะครับวันนี้ผมณัชนนท์และทีมงานจากลาแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย